สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ ทางสมาคมวอลเลย์บอลกีฬาแห่งประเทศไทย ได้มีการประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในชุดเข้าร่วมการแข่งขันรายการ ซีวีลีก ปี สองพันยี่สิบห้า สนามที่หนึ่ง ที่นครราชสีมานะคะ ก็ต้องบอกว่านักกีฬาชุดนี้เนี่ยมีน้องใหม่เข้ามาร่วมทีมด้วยนะคะนักกีฬาชุดนี้จะเป็นชุดที่เราจะสู้ศึกในสนามแรกที่จะต้องเจอกันกับเวียดนาม อินโดนีเซีย แล้วก็ฟิลิปปินส์นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในชุดที่สองก็ได้นะคะ ทุกคนก็ต้องบอกว่าเป็นแผนการของโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรที่ได้คัดสรรตัวนักกีฬามานะคะ เรามาดูรายชื่อกันค่ะทุกคน เริ่มต้นที่ตำแหน่ง เอ็ม บี หรือว่า Middle Block นะคะ ก็ยังเป็นสองคนหลักเหมือนเดิม นั่นก็คือแนนทัดดาวนึกแจ้งเตยหัตถยาบำรุงสุขค่ะ ไม่มีรายชื่อของไก่วิมลรัตนพันธ์นะคะ แล้วก็มีรายชื่อของน้องโบกัญญารัตน์ขุนเมืองเข้ามา แล้วก็มีเพิ่มเติมเป็นน้องใหม่ นั่นก็คือวารุณีการรำค่ะ ส่วนตำแหน่งลิเบโร่นะคะ ก็ยังเป็นสองคนเหมือนเดิมค่ะ ก็คือปิยนุชแป้นน้อยนะคะ แล้วก็น้องเอ๋ยกัญญารัตน์คำวงค่ะ ในตำแหน่งบีหลังนะคะ ก็ยังเป็นสองคนหลักเหมือนเดิมค่ะ น้องบีมพิมพิชยากกรำ แล้วก็โมเมธนชชาสุขสดค่ะ หัวเสาค่ะ เป็นเพียวอัจฉรพรคงยศนะคะ ออมสินสสิภาพรจันทรวิสูตร แล้วก็ยูฟ่าดลพรสินโพ น้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศตัวสมดุลของทีมนะคะ เซตเตอร์ยังเป็นชมพู่พรพันธ์เกิดปราด แล้วก็ณัฐนิจาใจแสนค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นชุดเดิมนะคะ คนที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือน้องไก่วิมลรัตนพันธ์เนี่ยหลุดออกไป เป็นวารุณีการรำเข้ามาแทนนะคะ ส่วนเตยหัตถยาบำรุงสุขอาการก็น่าจะดีขึ้นแล้วก็เลยได้มาร่วมอยู่ในทีมนี้ด้วย ไม่มีบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีอยู่ในทีมนะคะ แต่ก็มองว่าเอ๊ะบุ๋มบิ๋มน่าจะรอไปแข่งในรายการใหญ่ๆเลยหรือเปล่า ซีวีลีกนี้อาจจะไม่ได้ลงทั้งสนามหนึ่งและสนามสองนะคะ นี่แหละค่ะ ก็มีการประกาศรายชื่ออย่างเป็นทางการออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือมีคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลหลายคนเลยทีเดียวนะคะ เขาบอกว่าถ้าตัวหลักเจ็บจากรายการนี้ใครจะรับผิดชอบนะคะ ก็คือหลายคนอาจจะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะ อยากจะให้เฟิร์นวริศราศรีทาเลิศนั้นไปร่วมในรายการ ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลกมากกว่า ไม่อยากจะให้มาในรายการนี้นะคะ เขาก็กังวลว่า เอ่อ กลัวนักกีฬาเนี่ยจะมีอาการบาดเจ็บนั่นเองค่ะ มีคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ว่ารายการนี้เนี่ยไม่มีสะสมคะแนน ทำไมไม่เอาแบบชุดผสมเข้ามาบ้าง เอาตัวหลักๆมาแบบนี้ กลัวว่าจะบาดเจ็บนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ก็ต่างคนต่างความคิดเห็นกันไปนะคะทุกคน ถือว่าเป็นเรื่องที่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมีการพูดถึงอย่างมากเลยทีเดียวนะคะบางคนก็บอกว่าเสียดายจังเลย ไม่มีดาวกัตติกาแก้วผินจริงๆแล้วดาวเนี่ยน่าจะติดในรายการนี้นะคะ หลายคนก็บอกว่าไหนล่ะชุดผสมไม่เห็นมีชุดผสมเลยนะคะ มีแต่นักกีฬาตัวจริงทั้งนั้นค่ะ บางคนก็บอกว่าใช้งานร่างกายนักกีฬาหนักเกินไปแล้วนะคะ และหลายๆคนนะคะก็บอกว่าโอ้โหรายการชิงแชมป์โลกผลงานจะเป็นอย่างไรเมื่อใช้งานนักกีฬาตัวหลักหนักขนาดนี้ค่ะ สุดท้าย ต้องบอกเลยว่ามีความคิดความเห็นกันแบบหลากหลายจริงๆนะคะบางคนก็เห็นด้วยกับการใช้ชุดนี้บางคนก็ไม่เห็นด้วยซึ่งต้องบอกว่ากระแสส่วนใหญ่นะคะกระแสเสียงวิพากษ์วิจารณ์ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้เห็นด้วยสักเท่าไหร่นะคะเพราะอยากจะให้ใช้นักกีฬาตัวหลักในรายการใหญ่ๆจะดีกว่านะคะ รายการนี้ไม่มีการเก็บคะแนนนะนะประมาณนั้น เอาละค่ะแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยค่ะต่ายก็มาอัปเดตข่าวสารสถานการณ์ของวอลเลย์บอลไทยให้ได้รับชมรับฟังกันนะคะเพราะว่าใกล้เข้ามาแล้วนะวันพรุ่งนี้วันที่หนึ่งก็คือเป็นวันที่จะเริ่มต้นการแข่งขันแล้วตอนนี้ทัพนักตบจากอินโดนีเซียแล้วก็เวียดนามเดินทางมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วรวมไปถึงฟิลิปปินส์ด้วยนะคะก็เตรียมพร้อมที่จะสู้ศึกในรายการซีวีลีกนี้นะเมื่อวานก็มีการจับมือนะคะกับ แม่ทุมนะคะจับมือกันกับตู้เย็นนะคะก็ถือว่าเป็นภาพที่อ่ะหลายๆคนก็ได้เห็นกันไปแล้วนะเอาละค่ะทุกคนอัปเดตสถานการณ์ให้แฟนๆวอลเลย์บอลได้รับชมรับฟังกันใครมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ